nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
ลองนึกภาพตามกันนะครับ พยัคฆ์สีขาวปลดทั้งตัว สง่างาม แต่แฝงไปด้วยพลังอำนาจ เออ ดูลึกลับน่าเกรงขาม นี่แหละครับภาพของไปหู หรือพยัคฆ์ขาว หนึ่งในตำนานสี่สัตว์เทพ หรือซื่อเซี่ยง ที่คนจีนโบราณเขาเชื่อกันว่าคอยปกป้องดูแลทิศทั้งสี่บนท้องฟ้า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะครับ เจาะลึกกันที่ผู้พิทักษ์แห่งทิศตะวันตกองค์นี้ ไปหู
ค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วสัญลักษณ์ของพยัคฆ์ขาวเนี่ย จะสะท้อนหรือให้แง่คิดอะไรกับเราๆในยุคนี้ได้บ้าง
โดยเฉพาะกับผู้ฟังที่อาจจะอยู่ในช่วงวัยแบบ สามสิบ สี่สิบ กำลังเข้มข้นกับชีวิตเลยนะครับช่วงนี้
ใช่เลยค่ะ เราจะลองค้นจากตำนานเก่าๆ ดูบันทึกโบราณ แล้วก็ความเชื่อที่เขาส่งต่อๆกันมานะคะ เพื่อให้เห็นภาพไปหูชัดขึ้น ทั้งในมุมของเทพผู้พิทักษ์ แล้วก็สัญลักษณ์บางอย่างที่เอ่ออาจจะยังสำคัญอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปเป็นพันๆปีแล้วก็ตาม
ครับผม งั้นเราเริ่มตรงจุดกำเนิดเลยดีกว่าครับ ไอ้ความเชื่อเรื่องสัตว์เทพทั้งสี่นี่มันมาจากเรื่องดาราศาสตร์ การดูดาวของคนสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือแนวคิดนี้มันเชื่อมโยงกับการที่คนจีนโบราณเขามองท้องฟ้า แล้วแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใหญ่ ๆ ตามทิศหลักตะวันออกตกเหนือใต้ แล้วเขาก็ไปสังเกตเห็นกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ในแต่ละทิศจะมีอยู่ เจ็ด กลุ่มเด่นๆ รวมแล้วก็ ยี่สิบแปด กลุ่มที่เรียกว่าเออสือปาซิ่ว ทีนี้กลุ่มดาวทางทิศตะวันตก พอมองเชื่อมเชื่อมกันแล้ว รูปร่างมันดูคล้ายๆเสือ ก็เลยกลายเป็นตัวแทนของทิศนี้ไปในชื่อพยัคฆ์ขาวหรือไปหูนี่แหละค่ะ
อ๋อ คือเริ่มจากการสังเกตธรรมชาติรอบตัวนี่เอง แล้วมีหลักฐานเก่าๆ ที่ชี้ว่าแนวคิดนี้มีมานานแล้วจริงๆไหมครับ แบบที่จับต้องได้
มีค่ะ มีการค้นพบที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เกิดขึ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่สุสาน เอ็ม สี่สิบห้า แหล่งโบราณคดีซีสุยโพ ในมณฑลเหอหนาน สุสานนี้เก่ามากนะคะ ประมาณ ห้าพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียว
โห ห้าพัน กว่าปี
เจอว่ามีการเอาเปลือกหอยมาเรียงเป็นรูปมังกรเขียวทางทิศตะวันออก แล้วก็เป็นรูปพยัคฆ์ขาวทางทิศตะวันตก ชัดเจนเลย การค้นพบนี้สำคัญมาก เพราะมันบอกว่าความคิดเรื่องสัตว์เทพประจำทิศเนี่ยอาจจะเก่าแก่กว่าที่เราคิดกันเยอะเลยนะคะ ฝังรากลึกมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลย
อือหือ เก่าขนาดนั้นเลย ยิ่งทำให้สถานะของไปหู ในฐานะหนึ่งในสี่ผู้พิทักษ์หลักเนี่ย ดูขลัง ดูหนักแน่นขึ้นไปอีกนะครับ ที่ดูแลทิศตะวันตก ทิศประจิม
แน่นอนค่ะ แล้วแต่ละทิศแต่ละเทพเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อมโยงกับองค์ประกอบอื่น ๆ ตามปรัชญาจีนอีกนะคะ อย่างไปหูพยัคฆ์ขาวก็จะประจันทิศตะวันตก หรือซีทิศที่พระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็จะสัมพันธ์กับธาตุทองหรือจิน
อ่าธาตุทองนี่เอง
ค่ะธาตุทองในที่นี้ไม่ใช่แค่โลหะมีค่านะคะ แต่มันเชื่อมโยงกับคุณสมบัติอย่างเช่น ความแข็งแกร่ง ความแม่นยำ การตัดสินใจที่เด็ดขาด ความสามารถในการรวบรวม คล้ายๆ โลหะที่มันคมแล้วก็คงรูปนะคะ
อืม อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับฤดูใบไม้ร่วง หรือชิวที่เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต รวบรวมพลังงานก่อนจะเข้าหน้าหนาว แต่ก็มีบางความเชื่อรองๆลงไปนะคะ ที่บอกว่าอาจจะเป็นธาตุลมบ้าง แต่หลักๆ คือธาตุทองค่ะ
ครับ แล้วสีประจำตัวก็ชัดเจน
สีขาวค่ะไป ส่วนช่วงเวลาของวันก็คือยามเย็นหรือ dusk ตอนที่ตะวันกำลังจะตกทางทิศตะวันตกพอดี
การเชื่อมโยงกับธาตุทองฤดูใบไม้ร่วงนี่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งความแข็งแกร่ง การเก็บเกี่ยว และในความเชื่ออื่นๆล่ะครับ ไปหูมีบทบาทหรือชื่อเรียกอื่นๆไหม
มีค่ะ ในความเชื่อของลัทธิเต่าเนี่ย ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับสัตว์เทพทั้งสี่มาก ๆ เลย ไปหูจะมีชื่อเฉพาะด้วยนะคะ เรียกว่าเจี้ยนปิง
เจียนปิง
ค่ะ ความหมายก็อาจจะประมาณผู้ตรวจตรากองทัพ หรือผู้ควบคุมอาวุธอะไรทำนองนั้น สะท้อนบทบาทด้านการทหารชัดเจน แล้วความเชื่อนี้ก็ไม่ได้อยู่แค่ในจีนนะคะ มันแพร่ไปวัฒนธรรมข้างเคียงด้วย อย่างในญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเบียโกะ
โอเบียโกะที่เคยได้ยินในพวกการ์ตูน
ใช่ใช่ค่ะ แล้วในเกาหลีก็เรียกว่าเพโค ก็จะเห็นว่าอิทธิพลทางวัฒนธรรมนี้กว้างขวางทีเดียว
ทีนี้มาถึงภาพลักษณ์ที่คนส่วนใหญ่น่าจะนึกออก ลักษณะของไปหูตามตำนานนี้เป็นยังไงครับ ก็คือเสือโคร่งสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆก็คือเหมือนเสือโคร่ง แต่ว่าขนเป็นสีขาวปลอดทั้งตัวเลย ว่ากันว่าขาวบริสุทธิ์เหมือนหิมะ หรือเหมือนโลหะที่ขัดเงา มีตำนานเสริมด้วยนะคะ เขาเล่าว่าขนเสือเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ ก็ต่อเมื่อมีอายุยืนมากๆ ถึง ห้าร้อย ปี แล้วก็บำเพ็ญตบะจนแกร่งกล้านะคะ
อ๋อ ต้องอายุ ห้าร้อย ปีเลยทีเดียว จุดนี้ต้องย้ำนิดหนึ่งนะครับว่านี่คือสัตว์เทพในตำนานไม่ใช่เสือโคร่งขาวเผือกจริงๆที่เราเห็นตามสวนสัตว์
ใช่ค่ะ อันนั้นมันเป็นเรื่องยีน เรื่องพันธุกรรม
ครับ แต่ไปหูนี่คือสัญลักษณ์ของพลังศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ถึงขนาดที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งสัตว์ป่าทั้งมวล หรือราชาแห่งขุนเขาเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วความเป็นเจ้าแห่ง เป็นราชานี่แหละค่ะ ที่นำไปสู่ความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของไปหูเลยก็คือ การปกป้องและคุ้มครองอย่างเข้มแข็ง ความเชื่อนี้เจอบ่อยมาก เชื่อกันว่าไปหูมีพลังขับไล่สิ่งชั่วร้าย ปีศาจภูตผีวิญญาณร้ายต่างๆ ไม่ให้มายุ่งเกี่ยว ปกป้องบ้านเมือง ปกป้องคนให้พ้นจากอันตรายศัตรู
แสดงว่าพลังปกป้องนี่คือแกนหลักเลย แต่พอเป็นราชาแห่งสัตว์ป่าแล้วเรื่องอำนาจเรื่องบารมีก็น่าจะเด่นไม่แพ้กันนะครับ
แน่นอนค่ะ Baihu นี่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจหรือ power แล้วก็บารมี authority ชัดเจนมาก สื่อถึงความน่าเกรงขาม ความเป็นผู้นำ ความเด็ดขาด ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้แหละค่ะที่เชื่อม Baihu เข้ากับเรื่องการทหารและสงคราม แบบแยกกันไม่ออกเลย ตำราหลายเล่มมองว่า Baihu คือเทพแห่งการรบ เทพแห่งการทหาร การล่าสังหาร เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญชัยชนะ ความแข็งแกร่งในสนามรบค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับว่าบทบาทด้านการทหารนี่เขาเอาไปใช้จริงๆอย่างไรบ้าง
มีหลักฐานปรากฏอยู่ค่ะ เช่น ในตำราพิธีกรรมโบราณจะมีการพูดถึงการใช้ธงรูปสัตว์เทพทั้ง สี่ ในการนำทัพ ธงรูปพยัคฆ์ขาวก็จะใช้สำหรับกองทัพทางทิศตะวันตก หรือบางทีก็หมายถึงกองทัพที่ต้องการความดุดันเป็นพิเศษ
อ๋อ ใช้เป็นธงนำทัพเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ในตำราพิชัยสงครามก็มีการพูดถึงการจัดทัพที่อ้างอิงสัตว์เทพ อย่างวลีที่ว่า ซ้ายมังกรเขียวขวาเสือขาว
คุณคุณครับประโยคนี้
ใช่ไหมคะ อันนี้ก็อาจจะหมายถึงการวางกำลังปีกซ้ายขวาให้สมดุล โดยที่ปีกขวาหรือทิศตะวันตกเมื่อมองจากตรงกลาง ต้องมีความแข็งแกร่งเฉียบขาดเหมือนพยัคฆ์ขาวนั่นเองค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ จากตำนานกลายมาเป็นการประยุกต์ใช้ในกลยุทธ์จริง ๆ แต่ว่าการเน้นเรื่องอำนาจความดุดันการทหารเนี่ย มันไม่ทำให้ภาพของ Baihu ดูน่ากลัว หรือแข็งกร้าวไปหน่อยเหรอครับ มีมุมอื่นอีกไหม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริงอยู่ที่ Baihu เชื่อมกับพลังอำนาจ ความแข็งกร้าวนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นคือเรื่องของคุณธรรมแล้วก็ความยุติธรรม มีตำนานเล่าว่าพยัคฆ์ขาวเนี่ยจะปรากฏตัวให้เห็น ก็เฉพาะในยุคที่จักรพรรดิหรือผู้ปกครองบ้านเมือง มีคุณธรรมสูงส่ง ปกครองแผ่นดินด้วยความสงบสุขยุติธรรมเท่านั้น
อ๋อ ต้องเป็นยุคที่ดีงาม
ประมาณนั้นค่ะ การปรากฏตัวของ Baihu เลยเหมือนเป็นเครื่องยืนยันความดีความถูกต้องของผู้ปกครอง ทำให้ Baihu กลายเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม ความซื่อตรง และบางทีก็สื่อถึงความจงรักภักดีต่อหลักการที่ถูกต้องด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพลังอำนาจต้องมาพร้อมคุณธรรม ความยุติธรรม ถึงจะสมบูรณ์แบบตามสไตล์ Baihu งั้นก็เท่ากับว่าสัญลักษณ์ของ Baihu นี่ ซับซ้อนครบเครื่องมาก ทั้งพลังอำนาจ ปกป้อง ยุติธรรม แล้วก็แน่นอนต้องมีความกล้าหาญกับความแข็งแกร่ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติของเสืออยู่แล้ว
ให้ Baihu เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง มีความหมายลึกซึ้งหลายมิติ ไม่ใช่แค่พลังภายนอกนะคะ แต่รวมถึงพลังใจความเข้มแข็งข้างในด้วย
ซึ่งความหมายที่หลากหลายเหล่านี้ ก็น่าจะสะท้อนออกมาให้เห็นในวัฒนธรรม ในศาสตร์ต่างๆ ของจีน แล้วก็ประเทศที่ได้รับอิทธิพลด้วยใช่ไหมครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า เราจะเจออิทธิพลไปหูได้ที่ไหนบ้าง
เยอะมากเลยค่ะ นอกจากในลัทธิเต๋าที่เรียกเจี้ยนปิง หรือดาราศาสตร์ที่เป็นกลุ่มดาวที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ ในศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือภูมิพยากรณ์ก็สำคัญมาก ตำแหน่งเสือขาวจะหมายถึงพื้นที่ด้านขวาหรือทิศตะวันตกของบ้านหรืออาคาร เขาเชื่อว่าตรงเนี้ยควรจะนิ่ง ๆ มั่นคง ไม่รกไม่เคลื่อนไหวมากไป เพื่อส่งเสริมพลังปกป้องความมั่นคง แต่ก็ไม่ควรจะสูงหรือเด่นกว่าฝั่งมังกรเขียวทางตะวันออกมากไป เพื่อให้มันสมดุลกัน
อ๋อ ต้อง balance กับมังกรเขียวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีในกลยุทธ์การทหารอย่างที่เล่าไป แล้วที่เห็นชัดๆเลยก็คือในศิลปะและสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะการเป็นเทพทวารบาลหรือคนเฝ้าประตูค่ะ มักจะเห็นเป็นรูปสลัก รูปวาดคู่กับมังกรเขียวชิงหลง ตามวัด ตามวัง หรือสถานที่สำคัญต่างๆ เป็นสัญลักษณ์ปกป้องสถานที่นั้นๆ
โอ้โห เรียกว่าแทรกซึมอยู่ในแทบทุกมิติเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆ ปกครอง ทหารจนถึงเรื่องใกล้ตัว อย่างจัดบ้าน หรือศิลปะที่เราเห็นเห็นกัน
ใช่ค่ะ ความเก่าแก่ ความแพร่หลายของสัญลักษณ์ไปหูเนี่ย มันบอกเราว่า ความหมายที่สื่อออกมามันเชื่อมโยงกับประสบการณ์ ความเข้าใจของคนได้ในทุกยุคทุกสมัยจริง ๆ
พอเราเข้าใจความหมายสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งเหล่านี้แล้วนะครับ มันก็น่าสนใจนะที่จะลองมองว่าแล้วพลังของไปหูเนี่ย มันสะท้อนหรือให้แง่คิดอะไรกับชีวิตคนยุคนี้ได้บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะอย่างวัย สามสิบถึงสี่สิบ ที่หลายคนกำลังเจอความรับผิดชอบ ความท้าทายเยอะแยะเลย เราจะเชื่อมโยงสัญลักษณ์ไปหูเข้ากับวัยนี้ได้ยังไงบ้างครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะสัญลักษณ์โบราณพวกนี้มักจะสะท้อนความจริงหรือแง่มุมบางอย่างของชีวิตมนุษย์ได้เสมอเลยนะคะ ถ้าเราลองเอาคุณสมบัติต่างๆ ของไปหูมาเทียบกับชีวิตคนวัย สามสิบถึงสี่สิบ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ เริ่มจากแก่นหลักก่อนเลย คือการปกป้อง วัยนี้ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงที่คนเรามีอาณาเขตที่ต้องดูแลรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรัก ทรัพย์สิน การงาน หรือแม้แต่หลักการคุณค่าของตัวเอง สัญชาตญาณในการปกป้องสิ่งเหล่านี้มันจะเข้มข้นขึ้น พลังของไปหูก็เลยเหมือนเป็นแรงผลักดันข้างใน ที่ทำให้เรามุ่งมั่นจะปกป้อง ดูแลรักษาสิ่งสำคัญในชีวิตให้ดีที่สุดค่ะ
เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบที่มันเพิ่มขึ้นในวัยนี้เลยนะครับ แต่ว่าไอ้พลังปกป้องที่แข็งแกร่งมากๆนี้ มันมีด้านที่ต้องระวังไหมครับ แบบว่ามากไปก็ไม่ดีอะไรแบบนี้
มีแน่นอนค่ะ นี่คือความลึกซึ้งของสัญลักษณ์เลย พลังปกป้องของไปหูสำคัญมากนะคะ ในวัยนี้ แต่มันก็อาจจะเป็นดาบสองคมได้เหมือนกัน ถ้าใช้ไม่สมดุลหรือเราไปยึดติดกับการปกป้องมากเกินไป มันอาจจะกลายเป็นความแข็งกร้าว การไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง หรือกลายเป็นการสร้างกำแพงปิดกั้นตัวเองจากคนอื่น หรือโอกาสใหม่ๆ โดยไม่รู้ตัว การที่เราตระหนักถึงความสมดุลในการใช้พลังนี้ไม่ให้มันกลายเป็นการควบคุม หรือความหวาดระแวงเกินไป ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่เราเรียนรู้จากสัญลักษณ์นี้ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือต้องปกป้องอย่างมีสติ มีสมดุล แล้วเรื่องอำนาจบารมีล่ะครับ อันนี้เชื่อมกับวัยนี้ยังไง
ผู้จัดการ ผู้บริหาร หรือแม้แต่ผู้นำทางความคิดในครอบครัวในสังคม มันต้องตัดสินใจในเรื่องที่ซับซ้อนขึ้น ส่งผลกระทบมากขึ้น สัญลักษณ์ของอำนาจ บารมี ความเด็ดขาดของไปหูที่เชื่อมกับธาตุทอง ความคม ความชัดเจนเนี่ย ก็สะท้อนคุณสมบัติที่จำเป็นค่ะ ไม่ใช่แค่อำนาจสั่งการนะคะ แต่มันคือความมั่นใจในตัวเอง ความสามารถในการประเมินสถานการณ์ แล้วก็ความกล้าที่จะตัดสินใจ แล้วรับผิดชอบผลที่จะตามมาด้วย
ซึ่งการตัดสินใจเหล่านี้บ่อยครั้งมันก็เกิดท่ามกลางความขัดแย้งหรือปัญหา เหมือนกับว่าต้องสู้ต้องฝ่าฟันกันตลอดเวลาเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือการเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์เทพแห่งสงครามของไปหูเลย ชีวิตในวัยทำงาน วัยสร้างครอบครัวมันก็ไม่ต่างจากการรบในรูปแบบต่างๆนะคะ อาจจะเป็นการแข่งขันในตลาด การแก้ปัญหาธุรกิจ การต่อรองเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ หรือแม้แต่การสู้กับปัญหาในใจตัวเอง สัญลักษณ์นี้ไม่ได้ส่งเสริมความรุนแรงนะคะ แต่หมายถึงความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค ความแข็งแกร่งทั้งกายและใจที่จะยืนหยัด แล้วก็ที่สำคัญคือการวางแผนและกลยุทธ์ เหมือนแม่ทัพที่ต้องมองการไกล รู้จักใช้ทรัพยากร รู้จังหวะรุกรับ เพื่อจะนำไปสู่ชัยชนะหรือเป้าหมายที่วางไว้นั่นแหละค่ะ
แล้วมุมของความยุติธรรมล่ะครับ ที่ว่าไปหูจะมาเฉพาะตอนผู้ปกครองดีๆ อันนี้ให้บทเรียนอะไรกับคนวัยนี้ครับ
เรื่องความยุติธรรมและหลักการนี่สำคัญมากค่ะ เพราะยิ่งเรามีอำนาจ มีความรับผิดชอบมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่จะเจอสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับความถูกต้อง หรือทางลัดกับทางตรง มันก็ยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้น การที่ตำนานย้ำว่าไปหูผูกพันกับผู้ปกครองที่มีคุณธรรม ก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้คนวัยนี้ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม ให้ยึดมั่นในหลักการ ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรมเป็นแกนหลักในการตัดสินใจการกระทำ แม้ต้องเจอแรงกดดันหรือสิ่งล่อใจเยอะแยะก็ตาม เพราะอำนาจที่ไม่มีคุณธรรมกำกับ มันอาจจะนำไปสู่ความเสื่อมได้ในที่สุดค่ะ
สุดท้ายเรื่องฤดูกาลครับ ไปหูคือตัวแทนฤดูใบไม้ร่วง อันนี้มันสะท้อนอะไรในวัยนี้ได้บ้างครับ
ฤดูใบไม้ร่วงหรือออทัมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจค่ะ ด้านหนึ่งมันคือการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการทำงานหนักมาตลอดใช่ไหมคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงความสำเร็จ ผลตอบแทน ความมั่นคงที่คนวัยนี้เริ่มจับต้องได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ฤดูใบไม้ร่วงก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนจะเข้าสู่ความนิ่งสงบของหน้าหนาว ใบไม้มันเปลี่ยนสีร่วงหล่น อากาศเริ่มเย็นลง มันอาจจะสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงในชีวิต การต้องปล่อยวางบางอย่างที่เคยยึดถือไว้ หรือการเข้าสู่ช่วงเวลาของการทบทวนตัวเอง มองย้อนกลับไปในสิ่งที่ผ่านมา ซึ่งเป็นกระบวนการที่มักจะเกิดเมื่อคนเราเดินทางมาถึงช่วงกลางๆของชีวิตแล้วนะคะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว สัญลักษณ์ของไปหูพยัคฆ์ขาวนี่ มีมิติที่ลึกซึ้ง แล้วก็เชื่อมโยงกับประสบการณ์ชีวิตของเราได้แบบ น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องในตำนานไกลตัวเลย
ใช่ค่ะ สัญลักษณ์เหล่านี้มันเหมือนทำหน้าที่คล้ายๆ แผนที่ หรือเข็มทิศทางใจที่ช่วยให้เราเข้าใจพลวัตของชีวิต เข้าใจพลังต่างๆ ที่ขับเคลื่อนอยู่ในตัวเราและโลกรอบๆ ซึ่งมันถูกกลั่นกรองส่งต่อกันมาผ่านเรื่องเล่า สัญลักษณ์ต่างๆ เป็นพันๆปี
ถ้าให้สรุปอีกทีนะครับ ไปหู พยัคฆ์ขาวก็คือ เทพผู้พิทักษ์ทิศตะวันตก ตัวแทนธาตุทองหรือดวงใบไม้ร่วง สัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจที่มาพร้อมการปกป้องความกล้าหาญความแข็งแกร่ง การทหาร แต่ก็ยังผูกพันกับคุณธรรม ความยุติธรรม อย่างแยกไม่ออก เป็นภาพสะท้อนคุณค่าหลักการที่ยังคงท้าทาย และก็ให้แง่คิดกับเราได้เสมอในการดำเนินชีวิต
สรุปได้ครบถ้วนสมบูรณ์มากค่ะ
วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องราวของพยัคฆ์ขาวไปหูกันแบบเข้มข้นเลย ได้ทั้งความรู้และก็ความหมายที่น่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ แล้วก็ก่อนจะจบการคุยกันวันนี้นะคะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ คือเรามักจะพูดถึงไปหู พยัคฆ์ขาว แห่งทิศตะวันตกธาตุทอง ที่เน้นความแข็งแกร่ง การทหาร ความเด็ดเดี่ยวใช่ไหมคะ คู่กับชิงหลง หรือมังกรเขียว แห่งทิศตะวันออกธาตุไม้ ที่เน้นการเติบโต ความงอกงาม ความยืดหยุ่น
อ๋อ สองเทพทวารบาลที่เราเห็นคู่กันบ่อยๆ ตามประตูวัดประตูวัง
ใช่ค่ะ ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูไหมคะว่า ความสัมพันธ์หรือความสมดุลหรือแม้กระทั่ง ความขัดแย้งระหว่างพลังสองขั้วนี้ พลังธาตุทองอันคมกริบ แข็งกร้าวแต่มั่นคงของพยัคฆ์กับพลังธาตุไม้ที่เน้นการเติบโตความอ่อนโยน แต่ก็ไม่หยุดนิ่งของมังกร มันอาจจะให้บทเรียนหรือแง่คิดอะไรเพิ่มเติมกับเราในการสร้างสมดุลให้กับชีวิตที่ซับซ้อนของเราเองได้บ้าง การผสมผสานความแข็งแกร่งกับการเติบโต ความเด็ดเดี่ยวกับความยืดหยุ่น มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดให้ลองนำไปใคร่ครวญกันต่อดูค่ะ
ครับผม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ไว้เราอาจจะมาคุยเรื่องฉิงหลงกันต่อในโอกาสหน้าก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ